โอ้ย <laughs> เจ๊เนี่ยโคตรสะใจเลยว่ะสำลีเอ้ย
สะใจเรื่องอะไรเลอเจ๊ลูซี่
ก็ช่อง YouTube ของบักพลนางแตนนะสิ โดนปิดหมดทุกช่องเลย
อ้าว ก็ไหนมันบอกว่าช่อง YouTube ของมันเนี้ยปลิวไปแค่ช่องเดียวเองนี้ แล้วมันก็เปิดช่องใหม่อะชื่อช่องว่าบักพังนางตุ่น Channel อะไรนี่แหละ
นั่นแหละทั้งไอ้ช่องเก่าช่องใหม่ที่มันเพิ่งเปิดน่ะโดนปิดเรียบร้อยแล้ว
ป๊าดเวรกรรมอะไรของบักพลมันวันนี้เจ๊ลูซี่
นี่แหละคือผลของคำสาบานที่มันเคยบอกว่าถ้าใครทำกับน้องชมพู่น่ะก็ขอให้พบเจอกับความชิบหาย
แบบเนี้ยคำสาบานของมันน่ะก็สำลิดผลแล้วนะสิ
ถูกต้องที่สุดเลยสำลี
แล้วเจ๊รูซี่เนี่ยรู้ไหมล่ะว่าทำไมมันถึงได้โดนปิดช่องไปอีกนะ
ก็วันนี้รายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกรรชัยเขาได้เชิญระดับนายตำรวจมาร่วมรายการแล้วก็คุยกันเรื่องยูทูบเบอร์ทางฝั่งของไอ้บักพลมานี่แหละ
แล้วคุยกันเรื่องอะไรมั้งล่ะเจ๊ลูซี่
ก็เรื่องที่ยูทูบเบอร์ฝั่งของบักพลน่ะมันออกมาด่าท่านผู้การแต้มแล้วก็ท่านเรวัตออกสื่อนะสิ
อ๋อไอชิดปากแปรนั่นเลยที่มันหนีคดีไปบวชนะเจ๊ลูซี่
เออไอชิดปากแปรคนนั้นนั่นแหละ
ก็สมน้ำหน้ามันแล้วอะด่าไม่ดูตาม้าตาเรือเลยหวังแค่ว่าจะเอาแต่ยอดวิวอย่างเดียว ว่าแต่มันไปเกี่ยวอะไรกับช่อง YouTube ของบักพลนะที่โดนปิดไปนะเจ๊รูซี่
ก็ท่านผู้การน่ะจะให้ตรวจสอบภาษีย้อนหลังตั้งแต่บักพลเนี่ยมันมีรายได้จากการเปิดช่อง YouTube ไงล่ะ
เห็นด้วยกับท่านผู้การแต้มนะที่ว่าจะให้มีการตรวจสอบภาษีย้อนหลังเนี้ยเพราะว่าบักพลเนี้ยมันมีรายได้จากการเปิดช่อง YouTube เนี้ยเดือนเดือนหนึ่งก็เป็นแสนเลยนะเจ๊ลูซี่
ใช่ท่านผู้การแต้มเนี่ยนะท่านเนี่ยสุดยอดจริงๆ ก็ด้วยเหตุนี้ละมั้งบักพลมันก็เลยกลัวว่าจะโดนเรียกเก็บภาษีย้อนหลังมันก็เลยปิดช่องไป
แต่ผมคิดว่าเนี่ยมันน่าจะเป็นแผนของบักพลกับนางตุ่นมันนะที่ปิดช่องเนี่ยเจ๊ลูซี่
แล้วมันจะมีแผนอะไรของมันวะสำลี
ก็มันทำแกล้งเป็นปิดช่องเพื่อเรียกร้องความเห็นใจจากพวก FC แม่ยกหน้าโง่ทั้งหลายไงเจ๊ลูซี่
เออเว้ยก็อาจจะเป็นไปได้วะสำลี
เจ๊ลูซี่เนี่ยก็น่าจะรู้ๆกันอยู่ว่าบักพลเนี่ยมันหัวหมอจะตาย ถ้าใครไปหลงเชื่อมันนะก็จะเหมือนกับพวก FC แม่ยกหน้าโง่พวกนั้นนั่นแหละ
ที่ลักขโมยเงินผัวมาเนี่ยแล้วโอนให้บักพลนั่นแหละ
นี่แหละสำลีว่านะต้องเป็นแผนของมันแน่ๆเจ๊ลูซี่
นะเจ๊ก็ลืมคิดข้อนี้ไปเลยอาจจะเป็นแผนของมันก็ได้เนาะสำลี
เพราะฉะนั้นนะก็อย่าไปเชื่อในสิ่งที่เห็น ต้องเห็นก่อนแล้วค่อยเชื่อ ถูกต้องไหมล่ะเจลูซี่
ถูกต้องเลยครับ
นี่คุยเรื่องอะไรกันอยู่เหรอลูซี่
คุยเรื่องช่อง YouTube ของบักพลน่ะมันโดนปิดทุกช่องเลยอะแอดธานิน
สมน้ำหน้ามันแล้ว นี่แหละเวรกรรมมีจริง ผลของคำสาบานเนี่ยสำลิดผลแล้วจริงๆด้วย
แล้วแอดไม่สงสารมันบ้างเลยหรือไง
มันเลวขนาดเนี้ยยังจะให้สงสารมันอีกเหรอฮะนางลูซี่
ก็แค่ถามเฉยๆ แล้วแอดจะมาโมโหลูซี่ทำไมเล่า
จริงๆแล้วอ่ะน่าจะจับมันติดคุกตั้งแต่วันที่ 20 แล้วนะ ดันประกันตัวออกมาได้ซะงั้น
ก็มันประกันตัวเพื่อมาสู้คดีไงแอดธานิน
ปล่อยให้มันสู้ไป สู้ให้สุดแล้วไปหยุดที่แดนประหารเลยนะ บักพล
ถูกต้องเลยแอด เดรัจฉานอย่างบักพลเนี้ยมันต้องโดนประหารสถานเดียว
เฮ้ย เบาได้เบานะเว้ยสำลี แอดไม่อยากโดนฟ้องหมิ่นประมาทนะเว้ย คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงสนุกสนานเท่านั้นนะครับ ไม่ได้พาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งเลยสักนิด สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ ขอบคุณครับ